ใจเลยว่ะพี่
มาครับคันนี้ครับ Speed ไดโน่ ครับพัน ครับ พัน Speed ไดโน่ ครับ ซ้อม ชมยาวๆครับไม่ตัดครับเก็บคลิปให้ชมยาวๆเลยว่า รถแต่ละคัน ใช้เวลาเท่าไหร่ครับ คลิปยาวไปไม่ว่ากันนะครับ วันนี้ซ้อมรายการซุปอัพครับ สองพันยี่สิบห้าครับ เดือนธันวานี้นะครับ สองพันยี่สิบห้า ไม่ได้ ไม่ได้ครับเดี๋ยวกลับไปแก้ไขก่อนนะครับ นี้